วันนี้ณตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาล เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง พร้อมด้วยพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิโครงการหลวง นายอำพล กิติอำพล องคมนตรี ในฐานะที่ปรึกษา สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ร่วมประชุมคณะกรรมการประสานงานและผู้สนับสนุนงานโครงการหลวงครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม องคมนตรีได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลและหน่วยงานทุกภาคส่วน ที่ให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของมูลนิธิโครงการหลวงอย่างดียิ่ง ซึ่งตลอดระยะเวลา ห้าสิบห้า ปี โครงการหลวงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างความอยู่ดีกินดี แก่ราษฎรบนพื้นที่สูง จากปัญหาการปลูกฝิ่น การทำไร่เลื่อนลอย ในอดีตของราษฎร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธาน ในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด งานของมูลนิธิโครงการหลวง ซึ่งปัจจุบันพื้นที่ดำเนินการตามรูปแบบโครงการหลวง ครอบคลุมพื้นที่สูง สิบสอง จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดตาก จังหวัดพะเยา จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดน่าน จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ และจังหวัดเลย รวม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ กลุ่มบ้าน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดเก้าแปด ของพื้นที่สูงในประเทศ ผลสำเร็จจากการวิจัยทั้งพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ และนวัตกรรม ได้ถ่ายทอดสู่อาชีพของเกษตรกร หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ครัวเรือน ปรับเปลี่ยนการปลูกพืชผิดกฎหมาย สู่อาชีพสุจริต เกิดผลิตผลที่เพิ่มมูลค่า สร้างรายได้หมุนเวียนในประเทศมากกว่า สองพัน ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้ยังดำเนินงานด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมในการกำหนดขอบเขตพื้นที่ป่า พื้นที่เพาะปลูกให้เป็นสัดส่วน รวมทั้งวางเป้าหมายสู่การสร้างชุมชนคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน ให้ให้ราษฎรบนพื้นที่สูงอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเหมาะสม ในการประชุมครั้งนี้หน่วยงานร่วมบูรณาการได้รับทราบความก้าวหน้าในการกำหนดโครงสร้างแผนงาน ภายใต้ยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีสำหรับการพัฒนาพื้นที่สูง ภายใต้ชื่อการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน พร้อมเห็นชอบแผนการวิจัยพื้นที่สูง ระยะ สี่ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวมทั้งแผนการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งบนพื้นที่สูงในพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วน โดยรัฐบาลเห็นว่ามูลนิธิโครงการหลวงเป็นกลไกสำคัญและเป็นศูนย์กลางของการประสานความร่วมมือในการแก้ปัญหาและบริหารจัดการบนพื้นที่สูงในรูปแบบการพัฒนาแบบองค์รวมบนหลักการพระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเกิดผลสำเร็จและขยายผลไปยังพื้นที่สูงอื่นอย่างต่อเนื่อง และเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ในการสนับสนุนงานของมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมศึกษาเรียนรู้รูปแบบการพัฒนาแบบโครงการหลวงเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาโดยเฉพาะปัญหาด้านมลภาวะสำคัญของประเทศ และสนับสนุนเป็นการการเป็นสถาบันการเรียนรู้ของมูลนิธิโครงการหลวงเพื่อแสดงความจงรักภักดีสนองพระราชปณิธานและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด